เขาบอกว่าขายดีแต่ไม่มีกำไรอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงมาก
เออ
คือมันไม่ใช่เรื่องว่าฝีมือดีอร่อยหรือขายออกไปมากแค่ไหนนะ แต่มันอยู่ที่เงินมันเหลือมากแค่ไหนนะคนชอบคิดอย่างนี้ว่าสมมุติขายกะเพราห้าสิบ
อืม อืม
ต้นทุนสามสิบอุ้ยกำไรตั้งยี่สิบ
อืม
ไม่ใช่นะ จริงก็เป็นคนที่โตมากับครอบครัวที่ คุณแม่ชอบทำอาหาร เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยกินข้าวนอกบ้าน
อืม
ต้องเป็นคุณแม่ทำนะคุณแม่ก็จะทำอาหารทุกมื้อเลย ก็เนี่ยเลี้ยงลูกอะไรมาก็เป็นกินฝีมือคุณแม่นะคุณพ่อคุณแม่เป็นเฒ่าแก่โรงงานเล็กๆอ่ะไม่ใช่โรงงานใหญ่นะเราก็เออเติบโตมาอย่างนั้นนะก็รู้สึกว่าเออเราชอบในเรื่องของอาหารทางญาติคุณป้าคุณอาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนทำอาหารเก่งหมดเลยนะสาวๆทางทางญาติญาตินะคะยังไม่ได้มีอาชีพทางด้านอาหารตั้งแต่ต้นนะคุณแม่ก็เป็นเหมือนคนช่วยคุณพ่อทำบัญชีจัดการภายในโรงงานเล็กๆเลย แต่นี้พอวิกฤต สี่สิบ นะสมัยนั้นถ้าใครทันก็จะรู้ว่าโรงงานนักลงทุนต่างประเทศโรงงานใหญ่ๆที่เขามาตั้งฐานในเมืองไทยเนี่ยเขาก็พับเสื่อ
อืม
กลับประเทศเขาหมดนะคะเราอ่ะเป็นโรงงานที่เหมือนทำชิ้นส่วนอ่ะส่งต่อให้กับโรงงานใหญ่ๆก็มีผลกระทบชัดเจน
อืม เต็มเต็ม
ใช่ว่าเถ้าแก่สมัยนั้นอ่ะไม่ก็คือเงินหมุนทำธุรกิจเงินหมุนพอมันไม่มีออเดอร์เข้ามาเราก็เริ่มโซซัสโซเซแล้วเนาะทีนี้คุณแม่ก็เลยงัดเอาวิชาการทำอาหารอร่อยของตัวเองเนี่ย มาเปิดร้านข้าวแกง
อืม
ก็ช่วยคุณพ่อนะคะก็มีคุณป้าเลยที่เป็นแม่ค้าอยู่แล้วอ่ะมาช่วย train เลยมาช่วยสอนนะแล้วก็ขายดีแต่ว่าต้องบอกว่า มันเห็นเงินไหมมันเห็นเงินสดนะแต่ว่า สิ้นเดือนมาอ่ะมันก็พอจ่ายค่าเช่ามันก็พอจ่ายค่าใช้จ่ายแต่มันไม่ได้ถึงกับรวย แต่ว่าตอนนั้นเรายังเป็นนักเรียนเนี่ยนักเรียนเชฟว่าเราไม่ได้ค่อยรู้เรื่องของการทำบัญชีหรืออะไรมากถึงแม้เราจะเรียนมาแต่มันไม่เคยปฏิบัติเราไม่รู้แต่เราก็รู้แค่ว่าเอ๊ะทำไมเงินมันเข้าแล้วมันก็ออก
อืม
เออมันไม่เหลือนี่ก็ถึงจุดว่าจบปีสี่เราก็เลือกว่าเราสอบคัดเลือกที่เขามีโครงการให้เราไปฝึกงานต่างประเทศแล้วก็เรียนด้วยนะคะก็ไปประมาณหกเดือนนะไปประเทศเนเธอร์แลนด์ทีนี้พอเราไปเราก็ไปได้เรียนรู้ระบบของการทำงานในต่างประเทศว่าเออเขาใช้คนน้อยเขาผลิตงานออกมาได้เยอะก็ครบกำหนดหกเดือนก็กลับมา
อืม
นี่จังหวะกลับมาเนี่ยตอนก่อนพี่ไปเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ว่าคุณแม่พี่เขาล้ม หลังกระแทก
อืม
แต่ตอนนั้นก็ก็ดูว่าเป็นการฟกช้ำปวดเมื่อยทั่วไปพอกลับมาสิกลับมาจากสนามบินมาถึงบ้านเนี่ยเอ๊ะร้านเราเปิดตอนเที่ยงด้วยนะ
อืม
แต่ไม่มีลูกค้าเลย พี่ตกใจมากยังจำได้นี่ยี่สิบปีแล้วยังจำได้
จากภาพที่คนเยอะๆตอนนั้นวันนั้นเที่ยงด้วยไม่มีลูกค้าเลย
ว่า ใช่ไม่มีลูกค้าเลย ใช่ไม่มีลูกค้าเลยเออแล้วก็เราก็เห็นแม่เรานั่งอยู่คือเขาเดินเหินไม่สะดวกแล้วตอนนั้น
อืม
เนี่ยแกก็เล่าก็เริ่มเล่าให้ฟังว่า เออคือยืนนานไม่ได้เดินนานไม่ได้ก็ต้องนอนพักก็อาจจะจ้างแม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไปที่รู้จักรู้จักกันให้มาทำ
อืม
ทีนี้พอให้มาทำมันรสมือมันก็ไม่เหมือนนะ
อ่า
เราไม่ได้มีสูตรมาตรฐานช่างตวงวัดอะไรเนี่ยเราไม่มีเลยนะตอนนั้นอะ
อ่า อ่าอ่า เรามีแต่ฝีมือแม่
ใช่ฝีมือแม่ชิมเอาเลยอะไรเงี้ยทีนี้เราก็เริ่มรู้ว่าอ๋อสถานการณ์ก็คือมันฐานลูกค้ามันหายไปแล้วเพราะว่ารสชาติคุณภาพอะไรมันก็เปลี่ยนจากเรื่องของการทำ
อืม
ก็เลยคิดกันว่าโอเคพี่ก็เรียนจบแล้วเนาะเขาไม่มีภาระอะไรแล้วแล้วเราอาจจะต้องการการงานที่มั่นคงมีรายได้เป๊ะๆทุกเดือนแล้วก็ตัดสินใจว่าเราก็ไปทำงาน บริษัทเป็นร้านอาหารที่มีเครือข่าย ก็เข้าสู่กระบวนการทำงาน ทีนี้แต่การทำงานต้องบอกว่ามันก็ช่วย ช่วยให้พี่เข้าใจนะว่าที่ผ่านมาเราผิดพลาดตรงไหน เพราะพอเราไปอยู่ในบริษัทที่เขาเป็นมาตรฐานเป็นรูปแบบเนี่ยหน้าที่พี่แรกๆตอนเริ่มทำงานคือการไปคิดสูตรอาหาร ให้กับบริษัท
อืม
คิดสูตรเสร็จต้องคิดต้นทุน คิดต้นทุนตั้งราคาขาย
อืม
เออ
คือคิดเองหมด
ใช่ต้องคิดเองหมดแล้วก็ไปคุมเรื่องของการถ่ายภาพอาหารให้สวยจัดจานอาหารยังไงให้มันสวยให้มันน่ากิน
อืมถ่ายภาพยังไง อืม
แล้วเราทำงานอยู่กับในทีมการตลาดแล้วเราก็เก็บเล็กเก็บน้อยอ๋อเขาทำโปรโมชั่นกันแบบนี้เนาะ
อืม
เออเขาคิดต้องคิดต้องคิดต้นทุนแบบนี้บวกอันนี้เพื่อให้ได้กำไรเท่านี้ต้องทำสื่อทำอะไรยังไงให้มันแบบคนอยากที่จะเข้ามากินอันนี้เราก็ได้เรียนรู้จากตรงนั้น
อืม
พอในตลอดระยะเวลาก่อนมาอยู่ที่แมคโครเนี่ยก็ก็ไปเรื่อยๆทำงานจากที่นี่ไปอีกที่ไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราก็เออได้ดูบัญชีร้านอาหาร โอ้ได้เห็นว่าต้นทุนอาหารเป็นแค่ส่วนส่วนเดียวส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่เป็นส่วนสำคัญเนาะแต่อันอื่นอีกอะค่าเช่าเอ้ยค่าแรงคนงานค่าก่อสร้างค่าลงทุนซื้ออุปกรณ์อะไรไปเนี่ยมันมีผลกระทบหมดนะที่เราจะเหลือเงินเท่าไหร่
มันคือกำไรขาดทุนหมดถูกไหม
ใช่ไอ้คำว่างบกำไรขาดทุนในคำว่าบัญชีอะที่คนเกลียดและกลัวมากเนี่ยมันเป็นหัวใจของคนที่ทำร้านอาหาร จริงๆหัวใจไม่ใช่ฝีมือนะฝีมือต้องบอกว่าฝีมือคุณภาพอาหารรสชาตินะเรียกว่าเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเบสิกที่คุณต้องมีถ้าคุณไม่มีอย่าคิดมาทำตั้งแต่แรก
อ่า
เออมันไม่ได้เรียกว่าจุดเด่นหรือจุดแข็งอะไรนะคนจะเข้าใจผิดว่าฝีมือของเราอะไรเงี้ยเป็นจุดแข็งไม่ใช่หัวใจคือการขับเคลื่อนด้วยการบริหารไอ้เงินตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นคนที่ทำร้านเล็กต่อให้ร้านเล็กร้านใหญ่เนี่ยเกลียดเรื่องตัวเลขเกลียดเรื่องบัญชี
อ่าครับครับ อืม
จะอยู่จะจะอยู่จะตายตรงเนี้ยแหละ ทีนี้เนี่ยเราก็เก็บสะสมประสบการณ์เนาะจนพี่มาอยู่แมคโครนี่ก็สิบปีได้แล้ว จนถึงวันหนึ่งอ่ะสองพันสิบเก้าก่อนโควิดนิดเดียวเอง ก็ผู้บริหารก็มีนโยบายอยากจะทำโครงการนี้เพราะจริงๆเนี่ยแมคโครเรามีโครงการมิตรแท้โชห่วยมาก่อนนานแล้วที่ช่วยร้านโชห่วย
อืม อืม
แต่ไม่เคยมีโครงการช่วยร้านอาหารไง เออทีนี้พอมีนโยบายจะทำก็เลยขอขันอาสาเลยบอกว่า
อืม อืม
งั้นอยากทำ คือเรารู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนของคนที่ทำร้านเราเคย
เพราะว่า
เราเคยไม่สำเร็จมา <laughs> เราบอกงี้เราเคยล้มมาแล้วแหละเราเจ็บมาแล้วต้องบอกว่า หลายคนถ้าไม่เคยเจ็บไม่รู้นะว่าการที่คำว่าเออหมดเงินหมดทองบางคนบอกว่าเดี๋ยวก็หาใหม่เงินทองคนเรามันไม่ตายมันหาใหม่ได้แต่ว่าหลายหลายคนน่ะมันคือการเสียความมั่นใจ เสียความสัมพันธ์ในครอบครัวมันมันมีเรื่องที่ซับซ้อนดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเรารู้ซึ้งตรงนั้นมาดีแล้วก็ประสบการณ์สิบปีของเราก่อนหน้านี้ที่เราไปอยู่ในวงการร้านอาหารมาเนี่ยเราก็ว่าเรามีอะไรที่จะช่วยเหลือหรือว่าเอาไปเป็นองค์ความรู้ให้คนอื่นได้
อืม
ก็เลยแบบงั้นเราขอเสนอตัวแล้วกันเรารู้ว่าทำแรกๆมันยากกว่าจะปั้นโครงการให้คนรู้จักกว่าจะเออไปช่วยใครแล้วเห็นผลอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องยาก
ครับ
โครงการเนี่ยในส่วนหลักๆเนาะของ Makro Horeca Academy เนี่ยมันเป็นเรื่องของการให้ความรู้เป็นส่วนใหญ่นะคะก็ปัจจุบันเนี้ยนอกจากเป็นหลักสูตรสอนทำอาหารซึ่งวันนี้เราก็มาร่วมกับโครงการในการนำเชฟของเรามาช่วยสอนเนี่ยหลายๆส่วนเป็นเรื่องการจัดการปัจจุบันเรามียี่สิบเก้าหลักสูตรออนไลน์ เข้าไปง่ายๆในเว็บไซต์ก็เรียนได้อยู่เชียงใหม่ก็เรียนได้นะอยู่ยะลาก็เรียนได้นะไม่ต้องมาเจอกัน แล้วก็สงสัยอะไรเราก็มีไลน์คุณก็แชทเข้ามาถามได้เพิ่มเติมหรือเวลาเรามีอาจารย์มีคุณครูไปสอนตามภูมิภาคอะไรเงี้ยก็มาจอยได้มาเรียนได้ แล้วมันก็จะช่วยให้เขาอย่างน้อยๆนะมีความรู้มากขึ้นคือตระหนักรู้ก่อนนะว่าสิ่งที่ตัวเองเข้าใจมาเนี่ยมันถูกหรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่เขาทำกันจริงๆในแวดวงธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเขาทำกันยังไงจากเนี่ยห้าปีปัจจุบันเรามีสมาชิกร่วมโครงการอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น ราย จริงๆเริ่มต้นก่อนนะคะว่าเริ่มต้นที่ต้นทุนก้อนที่ใหญ่ที่สุดที่สำคัญที่สุดก็คือต้นทุนอาหาร
ครับ
ทีนี้เวลาก่อนเราจะตั้งราคาขายอะเราต้องรู้หลักการก่อนนะคะหลักการมาตรฐานทั่วไปก็จะบอกว่าต้นทุนอาหารจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขึ้นอยู่กับธุรกิจ ไม่ตายตัว
อืม
นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำกันเองสองคนผัวเมียแล้วกันไม่ได้จ้างใครเลยนะก็ภรรยาทำสามีล้างจานเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างนี้เลย
อืม
เริ่มจากเราคิดต้นทุนเนี่ยสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะเราเน้นขายความคุ้มค่าเราก็ต้องแบ่งต้นทุนเยอะหน่อยนะถ้าเกิดเราขายความคุ้มค่านะคะแต่ก่อนที่จะได้มาคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหมายความว่าเราต้องรู้เนาะเราซื้อหมู โลละกี่บาท เราซื้อ
อืม
ถั่วงอกผักบุ้งต้นหอมโลละกี่บาท แล้วเราต้องรู้ด้วยนะต้นหอมที่เอามาเนี่ยมันต้องตัดรากทิ้ง
อืม
ดังนั้นไอ้รากเนี่ย ก็ต้องทิ้งไปไม่ได้ใช้ บอกว่าเราซื้อต้นหอมหนึ่งโล สมมุติหนึ่งร้อยบาท เราไม่ได้ใช้หนึ่งโลหนึ่งร้อยบาทแต่มันอาจจะเป็นเก้าขีดหนึ่งร้อยบาท
อืม
ไอ้สิ่งเนี้ยถ้าภาษาทางการก็เรียกว่ายิว ยิวคือส่วนที่ใช้ได้
อืม
อันนี้ต้องคิดให้ละเอียดบางคนไม่รู้อย่างซื้อหมูมาเหมือนกันบอกว่าหมูโลละร้อยห้าสิบแต่ว่าเออเราสูตรดีใช้หมูเนื้อล้วนซื้อมาเสร็จแต่งมันออกแต่งมันออกเหลือหมูประมาณแปดขีด
อืม
ไม่ใช่โลละร้อยห้าสิบมันคือแปดขีดร้อยห้าสิบบาท เออดังนั้นเราต้องเอาวัตถุดิบแต่ละตัวมาเขียนเลยมาเขียนกลางไว้นะคะแล้วก็เอาต้นทุนต่อแบบย่อยลงไปเป็นต่อกรัมเลยนะว่าจากไอ้หนึ่งโลแล้วไปย่อยไปต่อกรัมเนี่ยมันเหลือกรัมละกี่บาทแล้วเราบอกว่าเราใส่หมูห้าสิบกรัมต่อชามก็คูณออกมาทีนี้เราทำอย่างเงี้ยกับวัตถุดิบทุกตัว
อืม
บวกออกมาเนี่ยมันก็จะได้ว่าอ๋อมันเป็นสมมุติว่าอันนี้คือสามสิบบาทหนึ่งชามสามสิบบาทเราบอกว่าต้นทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องผันไปตั้งราคาขายอ่ะทีนี้ตั้งราคาขายกี่บาท นะไม่ใช่ว่าตั้งราคาขายตามร้านข้างๆนะคนเราเป็นกันเยอะนะอย่างนี้ไปสำรวจในซอยซอยข้างๆซอยเดียวกับเราขายก๋วยเตี๋ยวหมูเหมือนเราอ๋อขายเท่านี้งั้นขายด้วย
อืม ครับครับ แข่งเขา อืม
เพราะเราไม่รู้นะร้านเขาอาจจะซื้อหมูได้ถูกกว่าเราเขาอาจจะ
อืม
ใช้เตาถ่านไม่ได้ใช้เตาแก๊สเขาอาจจะทำคนเดียวเหมาทุกอย่างไม่จ้างใครไม่ต้องแบ่งสามีด้วยอะ
อืม อืม
เขาก็มีกำไรมากกว่าเราได้
อืม
คือการดูราคาเพื่อนบ้านเป็นหนึ่งในองค์ประกอบในการที่เราดูว่าตลาดเนี่ยมันเป็นยังไงเราตั้งราคาจะได้แข่งขันได้แต่ภายในของเราคือการคิดต้นทุนอาหารอันนั้นคือส่วนแรกก่อนส่วนที่เป็นกระดุมเม็ดแรกแล้วกันนะคะคือกระดุมเม็ดแรกเนี่ยถ้าติดผิดมันไปยาวเพราะว่าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เป็นในในกำไรของเราที่จะออกมาตรงนี้จบไปนะคะมันก็ค่อยมาว่าค่าน้ำค่าไฟจะเป็นเท่าไหร่ซึ่งปกติมันก็ค่อนข้างวิ่งวิ่งขึ้นขึ้นลงลงนะค่าแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะมีแบบว่าค่าแรง
อืม
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าสาธารณูปโภคต่างๆไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ สาธารณูปโภคก็น้ำไฟแก๊สค่าเก็บขยะอะไรพวกนี้
อืม
นะคะแต่ว่าที่จะบอกว่าไอ้สัดส่วนเหล่านี้มันดิ้นได้นะ แต่สุดท้ายอย่างที่บอกนะกำไรเนี่ย
อืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องต้องเหลือเก็บส่วนสำคัญที่สุดห้ามลืม ต้องคิดค่าแรงตัวเอง
อืม
เข้าไปเป็นค่าใช้จ่าย ของร้านเราด้วย เพราะอะไรคนไม่คิดบอกว่าไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวเงินเหลือ แล้วก็ค่อยเอาเงินมาใช้ก็ถือว่าเป็นค่าแรงตัวเองแต่ต้องอย่าลืมว่าเกิดสมมุติขายดีมากจะไปเปิดสาขาสอง
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกพ่อครัวจ้างน้องสักคนมาเป็นพ่อครัวเนาะแล้วก็จ่ายเงินเขาเอ้าทำไมสาขาสองกำไรไม่เหลือก็เพราะว่าตอนสาขาแรกก็ไม่ได้คิดว่ามีค่าแรงเป็นต้นทุนของร้านเลย
อืม
ดังนั้นต้องคิดตั้งแต่แรกนะคะไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่พี่บอกต้องเหลือเนี่ย สิบถึงยี่สิบ เนี่ยมันต้องหักค่าแรงเราไปแล้วในท่อนบนนะ
อืม
การทำมาค้าขายที่ดูสุขภาพดี <laughs> อย่างนี้คือว่าเออมีกำไรแน่ๆเหลือแน่ๆ
อืม
พร้อมที่จะมีที่ที่สองที่ที่สามหรือว่าพร้อมที่วันนี้เหนื่อยแล้วเดี๋ยวจ้างคนจ้างพ่อครัวสักคนมาฝึกทำแทนเรานั่งเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นไปได้ไม่งั้นเราก็คือเหนื่อยตลอดชีวิตจริงๆหลายคนมองว่าหลักการพวกนี้ถ้าพูดมันดูเป็นเชิงของคนที่เป็นร้านใหญ่เท่านั้นที่จะทำได้แต่ไม่ใช่ทุกคนทำได้ร้านเล็กทำได้พี่ยืนยันว่าพี่มาจากจุดที่ล่างที่สุดแล้ว
ครับ อืม อืม
พี่ไม่ได้มาจากธุรกิจที่เป็นห้าดาว
อืม
นะพี่รู้ว่ามันทำได้แต่ต้องบอกว่าณวันนั้นเราไม่รู้ณวันนี้เราก็เลยมาบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันต้องทำอย่างนี้นะคะก็ถือว่าคุณโชคดีกว่าพี่ก็แล้วกัน พี่ว่าคนถ้าเป็นคนค้าคนขายเป็นผู้ประกอบการเนาะไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เนี่ยใจมันสู้เนี่ยมันมีอยู่ทุกคนนะเออเพราะเราเราต้องแบบเอาตัวรอดต้องเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมแต่ว่าโลกมันเปลี่ยนอย่างที่พูดถูกแล้วพอโลกมันเปลี่ยนเนี่ยสิ่งที่เราต้องตระหนักนะวันนี้ก็คือเราอย่าหยุดอยู่ที่เดิม นะคะจริงๆโลกมันเปลี่ยนแต่โลกมันก็เปิด
อืม
สำหรับทุกคนให้เรียนรู้ความรู้อะไรต่างๆเนี่ยมันเข้าถึงได้หมดทุกคนเล่นมือถือจับมือถือทุกวันเลย
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำตัวให้ตกยุคตกสมัยเราเปิดตาดูโลกดูความเปลี่ยนแปลงแล้วพยายามที่จะหาสิ่งที่มันเหมาะกับเราอะมาปรับปรุงไอ้ตัวสิ่งที่เราทำอยู่สิ่งที่เราขายอยู่อาหารที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็จะพาเราไปให้ตามกระแสไปเรื่อยๆไอ้คำว่าคนกินอาหารสามมื้อยังไงก็ขายได้จริงๆมันก็ยังใช้ได้นะไม่ได้ใช้ไม่ได้นะเพียงแต่ว่ารูปแบบการกินอาหารของคนมันก็เปลี่ยนไปนะบางคนเขาก็คนมีเงินหน่อยเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กินเพื่อยังชีพเขาก็กินเพื่อความดูดีเพื่อความไลฟ์สไตล์เราก็ดูว่าไออาหารเราเนี่ยมันเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหนใช่ไหมเราก็ควรจะตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนั้นนะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่าวิชาความรู้เยอะนะคะทาง
อืม
Makro HoReCa Academy ก็เป็นหน่วยงานดึงให้ความรู้หรือข้างนอกก็มีอินฟลูเอนเซอร์ให้ความรู้เยอะมากเลย
ครับ
แต่สิ่งที่เราเจอแล้วก็อยากให้ทุกคนได้คิดตรงนี้ก็คือว่า คือเราเรียนเยอะเราต้องทำ อันที่สำคัญที่สุดเลยเนาะต้องบอกว่า ร้อยร้อยอาจารย์ก็ไม่เท่าหนึ่งลงมือทำนะ
อืม
เพราะว่าเราเจอเยอะมากที่มาปรึกษาเราเรียนกับเราเออมาบ่อยถามซ้ำๆแต่ว่าไม่เอาไปลงมือ
แต่ไม่ทำ
ใช่พอไม่ทำเนี่ยผลการเปลี่ยนแปลงมันไม่เกิด
อืม
อย่างน้อยๆเราเอาไปทำลองดูก่อนทำแบบนี้มันไม่ใช่เราปรับเราเปลี่ยนมันจะเจอจุดที่มันเหมาะกับเรา
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราเรียนมาร้อยอาจารย์ร้อยหลักสูตรเลยเรียนตลอดเวลาแต่เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยชีวิตเราจะไม่เปลี่ยนแปลงไปที่ไหน แต่มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะแต่ว่าเปลี่ยนไปในทางที่มันแย่ลง นะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะพี่คิดว่าสำหรับเรื่องของกำลังใจความสู้ทุกคนมีเพราะเราทุกคนมีแรงผลักดันในชีวิตแต่ว่าแค่ตรงนี้แหละว่าเราเรียนรู้แล้วเราต้องทำนะคะการกระทำลงมือทำคือการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเอง
<laughs>